สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านไพ่พยากรณ์ดวงครับซึ่งดวงนี้คลิปนี้นะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นการอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานให้ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดสำเร็จขึ้นจริงกับชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนในทุกรูปแบบนะครับก็ขอขอบพระคุณก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องการงานนะครับธุรกิจของท่านจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับกับการเปิดไพ่เก้าใบสำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของชาวลัคนาราศีมังกรวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนี้นะครับว่าจะเป็น ไปในแนวทางใดนะครับชาวลัคนาราศีมังกรไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับสาม ขอไปครับเก้า ไม้เท้านะครับก็ยังมีสถานการณ์อะไรต่างๆนะครับที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ต้องรับมืออยู่นะครับกับอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่ทำให้ท่านเจอกับสภาวะที่ทำให้ล้าบ้างท้อบ้างนะครับแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวกับสถานการณ์ต่างๆนะครับพร้อมที่จะต่อสู้ฟันฝ่าพร้อมที่จะรับมือทุกสถานการณ์นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นฟันฝ่าทุกสถานการณ์การงานธุรกิจที่นำพาสู่ความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่เป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่วกๆเวียนๆเข้ามาให้ต้องแก้ไขจัดการซึ่งก็จะเป็นแนวทางนะครับเป็นทิศทางที่ดีนะครับที่เป็นปัญหาเดิมๆที่เรารู้แนวทางในการแก้ไขแล้วเพียงแต่อาจจะกลับมาแก้ไขแล้วก็จะกลับมาวกเข้ามาใหม่แค่นั้นเองนะครับก็ ก็ต้องแก้กันไปตามสภาวะตามเวลาที่เข้ามานะครับซึ่งก็เป็น เกิดขึ้นที่เป็นเรียกว่าให้แก้กันอยู่สม่ำเสมอซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับซึ่งบางทีก็จะ เป็นปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นที่เราก็บางทีก็แก้ไขไม่สำเร็จนะครับเพราะบางอย่างนะครับอย่างสมมติอย่างเกี่ยวกับ เครื่องจักรการประดิษฐ์อย่างนี้นะครับ เมื่อถึงเวลาระยะหนึ่งมันก็ต้องมีนะครับให้เจอกับปัญหามีต้องซ่อมต้องแก้ไขก็เป็นลักษณะคือซ้ำๆเดิมๆที่เราก็ไม่สามารถแก้ไขคืออาจจะเป็นการเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตามสภาวะตามเวลาตามการ อารมณ์ในแต่ละครั้งของแต่ละสถานการณ์เหล่านั้นนะครับที่วกวนเวียนเวียนเข้ามาให้รับมือแก้ไขนะครับ แต่ก็เป็นที่เรารู้รู้ทิศทางในการแก้ไขในทิศทางที่ดีนะครับและความสำเร็จก็เกิดขึ้นนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาก็ตามสิบถ้วยนะครับความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นแล้วก็เปล่งประกายรัศมีในทิศทางที่ดีการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของ คนในองค์กรเพื่อนร่วมงานนะครับก็มีความสามัคคีกันในทิศทางที่ดีนะครับพลังแห่งความรักความสามัคคีอบอุ่นในครอบครัวหรือคู่รักคู่สัมพันธ์อะไรก็ตามนะครับที่จะ เข้ามาเป็นพลังสนับสนุนให้มีพลังนะครับในการที่จะ ส่งเสริมไปสู่การความสำเร็จได้ในทิศทางที่สู่เป้าหมายนะครับทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับกับเพื่อนร่วมงานก็มีแนวคิดมีความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับที่ส่งเสริมไปสู่ความสำเร็จนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับในทิศทางที่ดีเจ็ดเหรียญนะครับอะไรที่มีรอสถานการณ์ของความสำเร็จก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับพลังของสังคมพลังของเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงนะครับก็เป็น พลังก็มาส่งเสริมเกื้อหนุนให้ไปสู่ความสำเร็จต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่สมกับการรอคอยนะครับที่ลงทุนลงแรงเอาไว้ก็จะเข้ามาสำเร็จเติบโตให้เกิด ความมั่นคงต่อไปกับความสำเร็จที่เข้ามานะครับได้ผลประโยชน์ที่รอคอยคุ้มค่าคุ้มราคา The World นะครับก็เรียกว่าความสำเร็จที่จะมาความอุดมสมบูรณ์นะครับก็ทำให้ ในครัวเรือนในครอบครัวนะครับมีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จอยู่ในสถานการณ์ของความพึงพอใจนะครับขยายอาณาเขตพื้นที่ของความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวตำแหน่ง ประจำก็ตามนะครับที่มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องหรือผลทางการเกษตรกรรมอะไรก็ตามแต่ <coughs> ก็จะมีความสำเร็จเติบโตก็มานะครับมีโอกาสในการส่งออกนอกในทิศทางที่ดีกับผลผลิตหลายๆรายนะครับที่มีเข้ามาก็ขยายอาณาเขตการทำธุรกิจสื่อสารออนไลน์อะไรก็ตามนะครับก็ขยายอาณาเขตของการ มี เอฟ ซี อะไรมามากขึ้นมีลูกค้าลูกขายนะครับที่เข้ามา ติดตามมาสนับสนุนมา ส่งเสริมก็เป็นทิศทางของความเติบโตอย่างต่อเนื่องกว้างขวางในทิศทางที่ดีความเป็นเสถียรนะครับมั่นคงสี่ไม้เท้านะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็น ตำแหน่งประจำต่างๆหรือจะเป็นระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าก็ตามนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับที่มีความมั่นคงมีความเป็นเสถียรกับความสำเร็จความมั่นคงนั้นนะครับแม้จะบางสถานการณ์อาจจะเพิ่งเกิดเพิ่งขยายอาณาเขตขึ้นมาก็ตามนะครับก็จะมีความมั่นคง มีความเสถียรต่อไปกับความเติบโตนะครับอะไรที่จะได้เข้ามาเพิ่งได้รับนะครับที่เข้ามาเติมเต็มกับการพยายามที่สะสมพลังงานของการลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีการรอคอยของความสำเร็จนะครับและเมื่อจังหวะนั้นเข้ามาเติมเต็มในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับกับความสำเร็จที่เข้ามาสมหวังสร้างความพอใจเกิดขึ้นนะครับก็จะมีความเป็นเสถียรมั่นคงต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะมั่นคง กับความสำเร็จนั้นนะครับที่จะได้รายได้รายรับกับผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับแล้วก็สองถ้วย นะครับอยู่ในภพของอารินะครับก็ช่วงนี้ใครที่เป็นศัตรูไปอะไรที่ก็ตามนะครับที่เป็นอาริให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับก็จะเข้ามาเป็นมิตรภาพที่ดีนะครับเรียกว่าศัตรูกลายมาเป็นมิตรนะครับหรืออะไรที่ส่งผลในทิศทางที่ลบๆนะครับก็จะกลับกลายมาเป็นทิศทางที่บวกมาส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับที่จะเป็นพลังในการที่จะขับเคลื่อนให้การงานธุรกิจของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นไปสู่ความสำเร็จต่อไปนะครับก็เรียกว่าศัตรูก็เข้ามาส่งเสริมมาเกื้อหนุนนะครับที่เป็นมิตรภาพอยู่แล้วนะครับก็ เป็นพลังเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีแค่เรียกว่าช่วงนี้แทบจะไม่ค่อยมีศัตรูเกิดขึ้นกับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับมีแต่ มิตรภาพที่ดีๆนะครับหนึ่งเหรียญนะครับความสำเร็จความเติบโต ที่จะมีเข้ามากับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่จะมีเข้ามาบางคนบางท่านนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของการได้ร่วมหุ้นร่วมทุนกับ หุ้นส่วนใหม่ๆก็มาเติมเต็มนะครับหรือบางทีก็มีโอกาสในการคว้ากับโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับในช่วงนี้ของการเริ่มต้นหรือบางท่านที่อาจจะมีการรอคอยกับโครงการสำคัญสำคัญก่อนหน้านี้นะครับที่ความเพียรพยายามบางทีที่ผ่านๆมานั้นได้ความพยายามทุ่มเทมาหลายครั้งนะครับบางทีก็จะพลาดโอกาสที่จะคว้าโครงการใหญ่ๆสำคัญแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่ท่านได้รับโอกาสดีๆนะครับที่สามารถที่จะคว้าโอกาสนั้นนะครับอาจจะเป็นโครงการที่สร้างความเติบโตรุ่งเรืองทางผลประโยชน์ผลกำไรมากมายนะครับบางทีโครงการนั้นบางทีก็อยู่ในต่างประเทศก็ได้นะครับหรือเป็นโครงการใหญ่ๆที่ติดต่อธุรกิจ ที่ทำผลประโยชน์ที่ติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับก็เป็นโอกาสของความเติบโต ที่จะสามารถคว้ามาเริ่มต้นได้ในทิศทางที่ รุ่งเรืองกับผลประโยชน์ที่จะมีมากมายกับชาวลัคนาราศีมังกรต่อไปนะครับและก็สามไม้เท้านะครับความแข็งแรงแข็งแกร่งการรุกคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้หยุดนิ่ง นะครับการได้รู้ความเข้าใจจากประสบการณ์ของผู้ที่เคยสำเร็จอะไรก็ตามเพราะป้ายใบนี้ ขึ้นในภพของ มรณะนะครับซึ่งอะไรที่จะส่งผลในเรื่องของการทำให้ในเชิงธุรกิจนะครับในเรื่องของเรียกว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งทางธุรกิจนั้นที่จะไม่ส่งผลในเรื่องของการอ่อนแอไม่ส่งผลในเรื่องของเรียกว่าในภาษาเจ็บป่วยทางธุรกิจก็ไม่มีนะครับมีแต่จะรุกคืบหน้าความแข็งแรงแข็งแกร่งเดินหน้าต่อไปนะครับหรือบางคนก็มองการไกลในถึงแดนไกลโพ้นก็ในภพของมรณะนะครับเกี่ยวกับดินแดนไกลโพ้นก็คือการขยายอาณาเขตกว้างขวางมากยิ่งขึ้นของความเติบโตในเรื่องธุรกิจในผลผลิตอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะส่งผล ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสื่อสารออนไลน์หรือทำอะไรที่เป็นทางโลกโซเชียลนะครับก็จะขยายอาณาเขตกว้างขวางมากยิ่งขึ้นข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับที่ไปในทิศทางแดนไกลก็ที่ได้รับ รู้จักมากยิ่งขึ้นกว้างขวางได้รับความนิยมมากขึ้นก็ส่งผลความเติบโตนะครับพบปะกับคนที่มีผู้รู้ผู้ประสบการณ์มากมายก็ได้แนวความคิดที่ดีๆมาสร้างศักยภาพความเติบโตในการขับเคลื่อนธุรกิจ การงานของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นให้เดินหน้ารุกคืบหน้าต่อไปกับความเติบโตแล้วก็ไพ่ใบที่เก้านะครับขึ้นมา ในเรื่องของ ความที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการยุติลงนะครับแล้วก็ไปสู่ทิศทางของการเติบโตการฟื้นฟูสู่ความรุ่งเรืองต่อไปนั่นเองห้าดาบนะครับอะไรที่เคยเป็นปัญหานะครับก็ไพ่ใบแรกขึ้นบอกมานะครับปัญหาเดิมๆซ้ำๆวนๆเวียนๆเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนั้นสร้างความล้าบ้างท้อบ้างอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ไม่หวั่นไหวนะครับต่อไปนี้สถานการณ์ต่างๆนั้นจะได้รับการแก้ไขยุติจบสิ้นลงนะครับแล้วก็สู่ของการเติบโตฟื้นฟูเดินหน้าสู่ความรุ่งเรืองต่อไปนะครับพ้นจากสภาวะอะไรที่มันเป็นปัญหาเดิมๆนะครับแล้วก็ไปสู่ทิศทางของการเติบโตนะครับภายใต้สำรับนะครับการเดินหน้ารุดหน้าต่อไปนะครับที่กับความสำเร็จเข้ามาอัศวินถือถ้วยนะครับที่เข้ามาด้วยความพึงพอใจกับความสำเร็จความเติบโตอย่างต่อเนื่องนั้นนะครับที่ท่านมีความรักมีความใส่ใจมีความทุ่มเทนะครับกับสถานการณ์นั้นนะครับมีเรียกว่ามีฉันทะในการที่จะดูแลในสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านอย่างรักกับสถานการณ์เหล่านั้นก็ขับเคลื่อนเดินหน้าต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะมีโอกาส มีโชคลาภในเรื่องความสำเร็จของหน้าที่การงานนะครับที่จะมีเข้ามานะครับก็โอกาสของการคว้าเริ่มต้นอะไรโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามามากมายนะครับก็คือประสบความสำเร็จในการก็อย่างที่กล่าวนะครับมีโอกาสคว้าโครงการอะไรใหญ่ๆนะครับที่มีผลทางการเงินผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆโตๆนะครับที่จะเป็นโชคลาภ ในการเติบโตความสำเร็จหน้าที่ของการงานหนึ่งถ้วยนะครับที่ขึ้นมาในภพของลาภะนะครับที่จะมีลาภของความเติบโตเป็นโอกาสของการเริ่มต้นคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในการที่จะได้รับข่าวดีนะครับมีงานทำมีอาชีพต่อไปที่จะมีรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยกระดับความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเด็กถือเหรียญนะครับที่อะไรก็ตามที่เคยแกงอาที่เคยอ่อนแอที่ส่งผลไปถึงความเสียหายอะไรก็ตามนะครับจะได้รับการดูแลใจใส่ สู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งสู่ความเติบโตรุ่งเรืองยกระดับของความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแม้จะอยู่ในภพของความวินาศนะครับก็อะไรที่จะเคยเสียหายนะครับหรืออะไรที่ส่งผลไปทิศทางที่จะทำให้เสียหายนั้นจะมีแต่ยกระดับของความเติบโตนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งยังมีคุณค่าเติบโตรุ่งเรืองนะครับให้เข้ามากับชาวลัคนาราศีมังกรได้ในทิศทางที่ดีนะครับในผลสรุปรวมนะการทำงานกันรวมเป็นทีมเป็นองค์กรเป็น ทีมเวิร์กนะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนสามเหรียญนะครับที่จะเข้ามาสร้างความแข็งแกร่งพลังความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าทั้งอรินะครับก็กลายมาเป็นมิตรภาพที่ดีๆนะครับมาเกื้อกูลเกื้อหนุนมาส่งเสริมนะครับพลังของความอบอุ่นคนรักคู่รักมิตรภาพในองค์กรต่างๆนะครับก็เกื้อกูลเกื้อหนุนกันในทิศทางที่ดีส่งเสริมนะครับก็สู่ความเติบโตเป็นทีมเวิร์กทีมงานกันที่ดีที่จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นนะครับการงานก็จะเกิดความสำเร็จนะครับมีสำเร็จแล้วก็มั่นคง เสถียรในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับขยายอาณาเขตกว้างขวางข้ามน้ำข้ามทะเลถึงต่างชาตินะครับแล้วก็เดินหน้าเดินหน้ากับความใส่ใจด้วยอย่างสม่ำเสมอนะครับที่ทุ่มเทดูแลมีฉันทะในการดูแลบริหารแม้โอกาสใหม่ๆดีๆก็เข้ามาเติมเต็มให้เริ่มต้นกับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้นะครับไม่ว่าคนที่มั่นคงอยู่แล้วก็ตามก็มีโอกาสเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะครับบางทีก็มีการโครงการอะไรใหม่ๆมาเสริมเพิ่มเติมหรือการที่จะได้ขยายอะไรเข้ามาที่นอกเหนือจากมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ไปสู่ความเติบโตมากยิ่งขึ้นและก็คนที่ว่างงานก็มีโอกาสได้รับโอกาสยื่นโอกาสต่างการมีอาชีพมีรายได้ต่อไปนั่นเองนะครับมาดูในทิศทางการเงินนะครับเพราะว่าผลทางความสำเร็จนั้นก็ย่อมจะส่งผลทางการเงินผลประโยชน์มากมายให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับแต่มาดูในเรื่องของการเงินเปิดไพ่ห้าใบนะครับว่าจะมีอะไรที่ต้องรู้ต้องแนะนำต้องแก้ไขบ้างนะครับราชา ถือดาบนะครับการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ก็มีในสภาวะของการรับรัดกุมวางแบบแผนระบบระเบียบที่รอบคอบนะครับใช้เงินด้วยเหตุด้วยผลเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับก็เรียกว่ามีการบริหารเงินอย่างมีคุณภาพนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้นะครับราชาถือดาบนะครับอะไรที่เป็นเส้นทางของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยท่านจะ พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับมีการตัดออกไปเพื่อควบคุมสภาวะทางการเงินนะครับถ้าเคยใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายเดอะฟูนะครับขึ้นมาเพราะว่าบางทีที่ผ่านมานั้นบางทีชาวลัคนาราศีมังกรนะครับอาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินแบบเพลิดเพลินนะครับเดอะฟูนะครับใช้เงินแบบอิสระเงินเข้ามาก็ไม่ตันคิดหน้าคิดหลังก็ใช้จ่ายไปก่อนแต่ช่วงนี้ท่านจะใช้ความรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับในการคิดพิจารณาไตร่ตรองนะครับก่อนที่จะใช้จะจ่ายก็ไม่เหมือนกับที่ผ่านมานะครับที่จะใช้จ่ายเงินไปลักษณะที่เพลิดเพลินมีบัตรก็รูดตามอำเภอใจนะครับมีเงินในปากกระเป๋าก็ควักออกจ่ายอะไรก็มาเย้ายวนก็ควักไปจ่ายง่ายๆก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้ท่านจะวางระบบระเบียบเพื่อกำจัดความ ฟุ่มเฟือยสถานการณ์เหล่านั้นออกไปนะครับแล้วก็ เงินของท่านก็จะมั่นคงนะครับขึ้นมาอัศวินถือเหรียญนะครับแต่จะไปทิศทางของการที่จะมีเงินเก็บเงินสะสมสะสมมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับถ้าใครที่ก่อนหน้านี้ไม่มีในเรื่องของเงินเก็บนะครับท่านก็จะ มีเงินให้เหลือเก็บเพราะว่าท่านวางระบบระเบียบป้องกันการเงินอย่างรอบคอบในทิศทางที่ดีนะครับประหยัดขึ้นนะครับไม่ฟุ่มเฟือยก็ทำให้ท่านนั้นมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ต่อไปใครที่มีอยู่เก็บเหลือแล้วนะครับก็มีเพิ่มมากขึ้นเพิ่มระดับของความเติบโตทางการเงินเข้ามาด้วยความมั่งคั่งต่อไปนะครับแล้วก็ไปไปต่อมานะครับสี่เหรียญนะครับก็ไปสู่ทิศทางของผู้ที่มีเงินมากมายนะครับบางท่านก็จะกลับมาใช้ระบบระเบียบถ้าก่อนหน้านี้ไม่มีการจัดแบ่งสรรการเงินนะครับที่เงินมาก็ใช้จ่ายอย่างที่กล่าวนะครับด้วยความเป็นเดอะฟูมีเงินมาก็ไม่ทันคำนึงถึงอะไรนะครับกับสิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ต้องจ่ายก็ใช้ไปตามอำเภอใจในขณะที่บางทีเงินถึงมือแต่ยังไม่เข้าถึงบ้านนะครับก็บางทีก็ใช้จ่ายไปพอสมควรหรือบางตนก็อาจจะแทบจะ กระเป๋าแฟบแล้วก็ได้แต่ต่อไปนี้ท่านจะรัดกุม <coughs> มากยิ่งขึ้นนะครับบางท่านก็จะมาใช้ระบบระเบียบแนวพระพุทธองค์นะครับในการจัดสรรออกเป็นสี่ส่วนนะครับส่วนหนึ่งไว้ดูแลบำรุงตัวเอง การกินการดื่มการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับปัจจัยสี่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไว้สำหรับบูชาบุปการีหรือคือคือควรจะเคารพบูชาหรือสร้างบุญสร้างกุศลนะครับและก็อีกสองส่วนส่วนหนึ่งไว้สำรองนะครับแม้จะเล็กๆน้อยๆก็ตามก็สำรองไว้ยามใช้ฉุกเฉินเวลาไม่สามารถสร้างรายได้เข้ามาได้นะครับเล็กส่วนหนึ่งก็ไว้สำหรับในการที่จะไว้เวลาเราจะใช้ในการทำธุรกิจลงทุนอะไรก็ตามแต่นะครับก็เรียกว่าจัดสรรการเงินให้มีเหลือเก็บเหลือใช้นั่นเองนะครับเป็นตามระบบแนวพระพุทธวงศ์จัดสรรออกเป็นสี่ส่วนก็ทำให้ท่านนั้นอุดมสมบูรณ์ทางการเงินต่อไปมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ใครที่มีเหลือเก็บเหลือใช้อยู่แล้วก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับก็เป็นสุราชินีถือเหรียญนะครับเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับที่จะมีเข้ามา ทั้งการสำเร็จของการงานธุรกิจของท่านที่ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับมากมายแล้วก็เงินที่มีเหลือเก็บเหลือแล้วท่านก็จะมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นและก็อาจจะนำบางส่วนมาพิจารณาในการที่จะลงทุนขยับขยายสร้างรายได้อะไรเพิ่มเติมมากต่อไปนั่นเองนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของทางการเงินให้กับชาว ลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้นะครับอะไรที่เคยฟุ่มเฟือยท่านก็จะตัดจบวางระบบระเบียบในการใช้จ่ายที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นไม่เป็นคนที่เรียกว่าไม่ใช้จ่ายเงินแบบเพลิดเพลินต่อไปนะครับก็มาดูถึงคุณค่าทางการเงินมากขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่สองใบแรกบอกถึงท่านจะกำหนดทิศทางของการใช้จ่ายเงินอย่างมีสตินะครับมีความพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลอย่างรอบคอบเพื่อกำจัดความฟุ่มเฟือยออกไปนะครับแล้วก็ในไพ่สามใบสุดท้ายที่ขึ้นมานะครับ เป็นบ่งบอกถึงทิศทางของการเงินที่จะสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับหรือท่านรู้จักคุณค่าทางการเงินมากขึ้นที่มาจากรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามาแล้วก็เก็บเงินสะสมแล้วก็สู่ความเป็นราชินีถือเหรียญสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทิศทางการเงินต่อไปนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีนะครับให้กับชาวลัคนาราศีมังกรทีนี้มาดูในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับในเรื่องการเงินไม่มีอะไรต้องระมัดระวังนะครับเพียงแต่ท่านตอนนี้ท่านจะมาควบคุมการใช้จ่ายเงินให้รอบคอบเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะไปสู่ทิศทางของ การเงินที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะครับเป็นผู้ที่จะมี ทิศทางของการเป็นเศรษฐีต่อไปนะครับใครที่ไม่เคย ขอไปนะครับเสียงรถใครที่ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บก็จะมีเงินเหลือเก็บเข้ามานะครับใครที่มีเงินเหลือเก็บอยู่แล้วก็จะเก็บมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไปสู่ทิศทางของความเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีต่อไปในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับสิบถ้วยช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับก็ความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีในสถานการณ์ของความรักนะครับไม่ว่าคนที่โสดก็ตามนะครับก็อยู่กับครอบครัวนะครับมีพ่อแม่พี่น้องญาติด้วยความสุขอบอุ่นนะครับและก็รักกับตัวเองก็มีความสุขเบิกบานนะครับคนที่อยู่ใช้ชีวิตคู่นะครับหรือคนที่คบกันนะครับก็ช่วงนี้เข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งความสุขอบอุ่นนะครับยามเช้าก็ชมแสงตะวันด้วยกันชมน้ำค้างตกยอดหญ้านะครับก็ความอบอุ่นจิบกาแฟอะไรร่วมกันนะครับก็เป็นทิศทางของความ เอาใจใส่ดูแลนำมาซึ่งความสุขนะครับก็เป็นทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่เติมเต็มที่นำมาด้วยความสุขคนโสดก็อยู่แบบสุขโสดโสดนะครับและก็ The World นะครับก็โอกาส ที่จะเติบโตในความรักความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับคนที่คบคู่กันอยู่นะครับก็มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องมีการจัดสรรไปเที่ยวไปทัวร์อะไรขึ้นมานะครับคนโสดแม้นจะ บางท่านนะครับอาจจะมีการเดินทางแล้วก็ไปพบกับความรักเข้ามาสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันสำหรับคนที่จะพบรักในช่วงนี้นะครับบางทีก็ไปพบกับใครสักคนหนึ่งในต่างประเทศนะครับหรือบางทีชาวต่างชาตินะครับก็เดินทางมาพบมาเจอกับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นพัฒนาต่อไปในความสมหวังความสำเร็จนะครับแม้นว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะไม่ได้ดำเนินนะดำเนินการให้สู่ความสำเร็จด้วยตัวเองก็ตามนะครับแต่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมนะครับให้ไปสู่ความสำเร็จเป็นคู่รักคู่กิ่งทองใบหยกกันต่อไปที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ ขึ้นในช่วงนี้นะครับและก็ไปสู่ทิศทางของการจดทะเบียนสมรสในอนาคตได้เช่นกันชัด ติดนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นหรือใครที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ในช่วงนี้นะครับถ้าก่อนหน้านี้ ไม่มี ไม่มีในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะครับก็มีโอกาสนะครับในการที่จะตัดสินใจพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับจูงไม้จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสกันเกิดขึ้นก็ได้หรือคนที่คบกันอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับในสถานการณ์ของการที่อาจจะมีการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับแม้จะไม่มีสถานการณ์ของการแต่งงานอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่บางทีก็ตัดสินใจด้วยความรู้สึกดีๆซึ่งมีต่อกันนะครับก็ตัดสินใจนะครับในการที่จะร่วมนะครับด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับที่ดูแลนะครับบางคู่ก็ดูแลด้วยความหวานความโรแมนติกนะครับบางคู่ก็จะมีพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันคลั่งไคล้นะครับในการที่จะทุ่มเทพลังแห่งความรักเข้าหากันในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนคบหรือจะเป็นที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ เจ็ดดาบนะครับ อันนี้อาจจะเป็นลักษณะความเป็นเตือนของคนโสดที่จะเกิดขึ้นนะครับที่ต้องระมัดระวังในสถานการณ์ของความรักไพ่สองใบหลังขึ้นมาด้วยเดวิลแล้วก็เจ็ด ดาบนะครับคนที่โสดหรือไม่โสดก็ตามให้ระมัดระวังนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้ามาในช่วงนี้เป็นรักที่มีอะไรแอบแฝงมีอะไรที่ซ่อนเร้นมีอะไรที่หวังผลประโยชน์ในสถานการณ์ของความรักที่จะมีเข้ามานะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นรักที่สวยหรูนะครับอาจจะเป็นรักที่สร้างผลกระทบในภายหลังได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับชาวลัคนาราศีมังกรไม่ว่าจะเป็นท่านที่มีชีวิตคู่อยู่แล้วก็ตามนะครับหรือคนคบอยู่แล้วก็ตามหรือจะเป็นคนโสดก็ตามนะครับที่จะไปพบรักที่เข้ามาด้วยหวานเสน่หาให้ตกหลุมพรางแล้วก็หลงเสน่ห์ได้ง่ายๆแล้วก็มีอะไรแอบแฝงบางทีก็ก็มีเจ้าของอยู่แล้วในเบื้องหลังนะครับหรือบางทีก็เข้ามาสร้างสถานการณ์สร้างสถานการณ์ให้ดูเป็นความรักความเสน่หาเข้าหากันให้ตกหลุม หลุมหลงในเสน่หาแล้วก็บางทีอาจจะมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงอยู่นะครับซึ่งเราก็มักจะเจอข่าวบ่อยๆนะครับที่ผ่านๆมานั้นนะครับบางทีด้วยพลัง ของการบานเสน่หาแล้วก็อะไรก็ถูกปลดทรัพย์อะไรก็ตามแต่ที่มีอะไรเข้ามาแอบแฝงในเบื้องหลังอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่ไม่ใช่เป็นรักที่ดีๆนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นรักที่เข้ามาจับฉวยแล้วก็หวังผลประโยชน์ที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆท่านนะครับก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับเพราะว่ามีทั้งคนที่จะเป็นความรักที่ดีๆที่จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับสู่ทิศทางของการที่จะไปสู่ ของการจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่เป็นคู่กิ่งตองใบหยกนะครับแต่บางท่านนะครับที่อาจจะมีพลังอย่างที่กล่าวมานะครับพลังเสน่หาแห่งความรักที่มีอะไรแอบแฝงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับนี่ก็คือ ในสถานการณ์ ของ เอ่อ การงานการเงินและก็ความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ